สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะร่วมงาน GC Sustainable Living Symposium 2024 ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำร่วมการลดภาวะเรือนกระจก ภายใต้แนวคิดยั่งยืนไม่ยาก พลโทกิติสมสนั่นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มอบหมายให้นางสาวทวินันท์คงคราน รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร เป็นผู้แทนร่วมงาน GC Sustainable Living Symposium 2024 รวมพลังคนเจนใหม่หัวใจยั่งยืน ซึ่งเป็นความร่วมมือทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงประชาสังคม เพื่อร่วมการขับเคลื่อนประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ได้ร่วมรณรงค์การคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี โดยตระหนักถึงภาวะโลกร้อน และมีเป้าหมายร่วมกันกับภาคสังคม ที่มุ่งสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายใต้โครงการสนามเป้าเราคลีน ร่วมใจเราทำได้ โดยมีการคัดแยกขยะของแต่ละฝ่ายภายในสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่อนำไปต่อยอดในการรีไซเคิลผลิตภัณฑ์พลาสติก ให้กลับมามีมูลค่าเพิ่ม ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่เป็นความร่วมมือร่วมกันลดภาวะเรือนกระจกอย่างจริงจัง ซึ่งภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการแสดงศักยภาพและเทคโนโลยีการผลิตเคมีภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง และคาร์บอนต่ำ อาทิ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนการใช้พลาสติกใช้แล้ว กลับมาสร้างมูลค่า การนำเมล็ดพลาสติกจากขวดน้ำกลับมารีไซเคิล การสร้างมูลค่าจากน้ำมันพืชใช้แล้ว รวมไปถึงลดคาร์บอนด้วยการปลูกและดูแลป่า ดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกเป็นต้น โดยทาง GC นะคะได้ตั้งเป้าหมายว่าในปี 2564 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะต้องเป็นศูนย์ เพื่อบรรเทาปัญหาโลกร้อน และสร้างความยั่งยืนให้กับโลกค่ะ